สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชัยภูมิอ่วมน้ำป่าท่วมกระทันหันซึ่งเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวดังอย่างสำนักข่าวไทยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิหลังถูกน้ำป่าจากเทือกเขาภูเขียวภูหยวกอำเภอคอนสารไหลทะลักเข้าท่วมเป็นรอบที่สองจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคมบาซุโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอภูเขียวเข้าขั้นวิกฤตระดับน้ำท่วมบนถนนสูงเกือบครึ่งเมตรชาวบ้านต้องยกของหนีน้ำกันอลหม่านเนื่องจากน้ำมาเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวที่ผ่านมาไม่เคยเจอน้ำท่วมแบบนี้เบื้องต้นมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนด้านเพจ เฟซบุ๊ก ของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวเผยเหตุการณ์ระทึกในพื้นที่อำเภอภูเขียวขณะที่รถเก๋งคันหนึ่งถูกกระแสน้ำพัดลอยไปตามถนนด้านในรถมีคนขับติดอยู่ซึ่งต้องหาทางออกจากรถด้วยการมุดออกจากรถผ่านกระจกประตูด้านข้างก่อนที่จะมีชาวบ้านถือเชือกเข้าไปช่วยเหลือไม่ให้ถูกกระแสน้ำพัดออกไปไกลกว่านี้นอกจากนี้ทางเพจยังเผยภาพความเดือดร้อนของชาวเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเช่นชาวตำบลบ้านยางเผยว่ามารอบนี้หนักน้ำมาจากบ้านแก้งตัดไซเวลาขณะนี้โดนตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วบ้านแก้งตัดไซเป็นที่สูงน้ำจะไหลมาตามลำน้ำพรมเข้าท่วมพื้นที่ตำบลบ้านยางแล้วไหลลงไปในเขตเทศบาลอำเภอเกษตรสมบูรณ์ซึ่งก็มีคลิปหนึ่งเป็นน้ำท่วมในเขตเทศบาลส่วนอีกคลิปเหตุการณ์ที่น้ำป่าไหลหลากผ่านหน้าบ้านในตัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ซึ่งปริมาณน้ำตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆส่วนล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเผยว่าเช้านี้สถานการณ์น้ำท่วมยังน่าเป็นห่วงถนนช่วงอำเภอจตุรัสน้ำเอ่อบนถนนถนนชัยภูมิสีคิ้วช่วงหน้าสหกรณ์การเกษตรจตุรัสปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อคืนจากฝั่งเดียวตอนนี้เป็นท่วมทั้งสองฝั่งถนนรถสามารถผ่านได้ถนนเส้นล่างบ้านกอกหนองบัวใหญ่งดใช้เส้นทางเนื่องจากน้ำท่วมสูงถนน สองศูนย์หนึ่ง ช่วงบ้านละหันน้ำท่วมหนึ่งช่องทางรถสามารถผ่านได้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ